สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ครั้งแรกของปีค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 16 พฤษภาคมของปี 2565 นี้นะคะ และปรากฏการณ์ในครั้งนี้นะคะ ยังเกิดขึ้นในวันที่เรียกว่าฤกษ์วันจันทร์ซ้อนจันทร์อีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งในช่วงท้ายนะคะ เราจะมาบอกรายละเอียดกันค่ะว่าฤกษ์วันจันทร์ซ้อนจันทร์นั้นคืออะไร และเราสามารถที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราได้อย่างไรบ้างนะคะ โดยราหูอมจันทร์นั้น หรือปรากฏการณ์จันทรุปราคานะคะ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ โดยมักจะเกิดขึ้นในวันจันทร์เพ็ญขึ้น 15 ค่ำ หรือเกิดขึ้นในวันแรม 1 ค่ำค่ะ ซึ่งทางจันทรคตินั้นก็เรียกว่าเป็นวันบูรณมีนะคะ ซึ่งใน1ปีนั้นก็จะเกิดเพียงไม่กี่ครั้งค่ะ โดยเป็นปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์ โลกและพระจันทร์ โคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกันค่ะ และเมื่อมองออกจากโลกไปนะคะ เราจะเห็นเงาของโลกบดบังพระจันทร์ค่ะ โดยอาจบดบังเพียงบางส่วน หรือว่าบดบังมิดทั้งดวงก็ได้เช่นกันค่ะ โดยในวันที่ 16 พฤษภาคมของปี 2565 นี้นะคะ จะเกิดจันทรุปราคาชนิดเต็มดวงขึ้นค่ะ โดยไม่สามารถมองเห็นได้ในประเทศไทยนะคะ โดยพื้นที่ที่สังเกตเห็นจันทรุปราคาชนิดเต็มดวงได้ คือโซนอเมริกาเหนือ โซนอเมริกาใต้ โซนยุโรป และโซนแอฟริกาค่ะ และจะสังเกตได้ในบางส่วนนะคะ ในพื้นที่ของยุโรป โดยเป็นยุโรปฝั่งตะวันตก ยุโรปฝั่งใต้ โซนเอเชียนะคะ เป็นโซนเอเชียตะวันตก โซนเอเชียใต้ โซนแอฟริกา มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอินเดีย และที่แอนตาร์กติกาค่ะ ตามความเชื่อนั้นนะคะ จันทรุปราคาที่เกิดขึ้น หากมองเห็นได้ชัดเจนที่ซีกโลกใด หรือว่าโซนประเทศใดนะคะ ก็จะมีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นในที่นั้นๆค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่จันทรุปราคาในครั้งนี้มองไม่เห็นที่ประเทศไทยค่ะ จึงเชื่อกันว่าประชาชนชาวไทยนั้นก็จะไม่ได้รับอิทธิพลเชิงร้ายจากจันทรุปราคามากจนเกินไปนักนะคะ โดยในวันที่ 16 พฤษภาคมของปี 2565 นี้ จะเกิดจันทรุปราคาชนิดเต็มดวงขึ้น โดยเริ่มเกิดตั้งแต่เวลา 8:32 น.โดยบทบังมากที่สุดในช่วงเวลา 11:11 น.ค่ะ และสิ้นสุดจันทรุปราคาในเวลา 13:50 น.รวมระยะเวลาในการเกิดจันทรุปราคานะคะ 5 ชั่วโมงกับ 19 นาทีค่ะ โดยตามความเชื่อนั้น หากจันทรุปราคาซึ่งเป็นแสงคราดนี้เกิดขึ้นระยะเวลายาวนานเท่าไหร่นะคะ ปัญหาความวุ่นวายต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นเป็นระยะเวลายาวนานเท่านั้นค่ะ โดยจุดเกิดคราดจันทรุปราคาในครั้งนี้นะคะ จะเกิดขึ้นที่ราศีพิจิกค่ะ ที่ 1 องศา 7 ลิบดานะคะ และแม้ว่าประเทศไทยเราจะมองไม่เห็นจันทรุปราคาในครั้งนี้ แต่ก็ยังถือว่าอิทธิพลของจันทรุปราคานั้นจะยังคงส่งอิทธิพลให้กับผู้คนได้เช่นกันค่ะ โดยจันทรุปราคาในครั้งนี้นะคะ จะส่งผลกระทบกับชาวราศีพิจิก และชาวราศีพฤษภมากกว่าราศีอื่นๆค่ะ เพราะสองราศีนี้ถือว่าอยู่ในแนวระนาบของการเกิดคราดโดยตรงนั่นเองค่ะ โดยผลกระทบจะมีมากน้อยแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับองศาของลัคนากำเนิด และองศาของดวงดาวในจุดตั้งรับ ณ ที่จุดราศีพิจิก และที่จุดราศีพฤษภของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าองศานั้นอยู่ในระยะของคราดจันทรุปราคาหรือไม่ค่ะ หากองศาของลัคนากำเนิด และดวงดาวในจุดตั้งรับ ที่ราศีพิจิกและที่ราศีพฤษภนะคะ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบ3องศาของจุดเกิดคราดที่1องศา7ลิบดา อิทธิพลร้ายของคราดที่จะเกิดก็จะเบาบางลงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อิทธิพลของจันทรุปราคา ตามความเชื่อก็ย่อมส่งผลกระทบกับดวงชะตาของผู้คน และถือว่าเป็นช่วงเวลาห้ามฤกษ์ค่ะ คือเราจะไม่ประกอบการมงคลใดๆในช่วงระยะเวลาหน้าสัตวารี หลังสัตวาราค่ะ ซึ่งก็คือก่อนหน้า7วันนะคะ และหลัง7วัน โดยนับจากวันที่เกิดจันทรุปราคาค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ จันทรุปราคาก็เกิดขึ้นในวันที่ 16 พฤษภาคม ดังนั้นนะคะ ผลกระทบก็จะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมของปี 2565 นี้ค่ะ โดยคราดจันทรุปราคานั้นเกิดขึ้นที่เรือนใดของชะตาราศีเกิดนะคะ ก็จะส่งผลวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละราศีนั้นนะคะ จะมีเรื่องวุ่นวายอะไรกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ราศีเมษเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนั้น ก็ให้ระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นพิเศษค่ะ โดยชาวราศีเมษถือว่าจะเป็นช่วงที่มีรายจ่ายมากนะคะ บางท่านอาจถึงขั้นขาดสภาพคล่องได้เลยค่ะ เพราะอาจจะมีรายจ่ายจรเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ การเงินของท่านอาจจะมีสะดุดติดขัดอยู่บ้าง หรือสำหรับบางท่านเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะต้องเลื่อนหรือว่ารอคอยไปก่อนค่ะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเสียรู้ผู้อื่นในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นงดการเซ็นค้ำประกัน หรือว่างดให้ผู้อื่นยืมเงินด้วยค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภนั้นถือเป็นเจ้าภาพร่วมกับชาวราศีพิจิกนะคะ จากอิทธิพลของจันทรุปราคาในครั้งนี้ ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจ รวมไปจนถึงให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ที่อาจทำให้ท่านเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนรักคู่ครองของท่าน แล้วก็ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังอย่าหัวร้อนจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามีคนพร้อมที่จะไขว้กับท่านอยู่ แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้ตัวท่าน เช่นอาจจะเป็นคนรักคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนในการทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นปัญหากันได้ค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ถือว่าชาวราศีมิถุนในครั้งนี้สำหรับคลาดจันทรุปราคาในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้ก่อให้เกิดผลใดๆกับท่านค่ะ ถือว่าท่านรอดตัวนะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าในเรือนราศีพิจิก แล้วก็ในเรือนราศีพฤษภในดวงชะตากำเนิดของท่านนะคะ มีดาวตั้งรับอยู่ค่ะ ก็จะวุ่นวายไปตามความหมายของดวงดาวนั้นนะคะ ว่าดาวนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรในดวงชะตา เช่น หากท่านมีดาวพระพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเองนั้น ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีพิจิก หรือว่าในเรือนราศีพฤษภ ก็อาจเป็นไปได้ค่ะว่าท่านอาจจะเกิดผลกระทบในเรื่องของสุขภาพพลานามัย หรือว่าเกิดผลกระทบในเรื่องของสภาพจิตใจได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของบุตรบริวาร ให้ระวังในเรื่องของการลงทุน ให้ระวังในเรื่องของการเริ่มต้นโปรเจกต์โครงการใหม่ๆในช่วงนี้ แล้วก็รวมไปจนถึงในเรื่องของโชคลาภและการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่ะ การเสี่ยงโชคหรือว่าการพนันขันต่อต่างๆนะคะ ถือว่าในช่วงนี้หากท่านจะเสี่ยงโชคหรือว่าจะลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยง หรือว่าจะพนันขันต่ออะไรต่างๆกับผู้อื่นเนี่ย ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าที่จะได้นั่นเองค่ะ ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎระวังในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการเสี่ยงโชคเอาไว้สักหน่อยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ก็ให้ระวังในเรื่องของบุคคลในครอบครัวนะคะ ระวังในเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง อาจจะเกิดเหตุในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าอาจจะมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น รวมถึงอาจจะมีปัญหาให้วุ่นวายปั่นป่วน ในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือว่าในเรื่องของที่ดินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงนี้หากมีการเดินที่ หรือมีการรังวัดที่ดินอะไรกันเกิดขึ้น ก็ต้องสำรวจตรวจสอบให้รอบคอบเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของรถยนต์ค่ะ รถยนต์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหา เป็นในเรื่องของการสตาร์ทไม่ติดหรือว่ามีเรื่องให้ต้องซ่อมแซมอะไรกันแบบจุกจิกนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นได้ค่ะรวมไปจนถึงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมการงานอาจมีเหตุให้สะดุดติดขัดหรือว่าเจอปัญหาจรเข้ามาให้ต้องแก้ไขบ่อยครั้งขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีกันค่ะชาวราศีกันนั้นก็ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องนะคะระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงเจ้านายรวมไปจนถึงญาติผู้ใหญ่และยังหมายรวมไปจนถึงชื่อเสียงเกียรติยศอีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันที่ต้องเดินทางก็ให้วางแผนการเดินทางให้ดีๆนะคะเพราะอาจมีเหตุในการสะดุดติดขัดในเรื่องของการเดินทางได้หากท่านมีนัดสำคัญก็อาจจะต้องเผื่อบวกเวลาเพิ่มเติมเอาไว้นะคะเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดเช่นอาจจะเกิดรถติดเป็นพิเศษในเส้นทางที่ท่านเดินทางแต่หากท่านบวกเวลาเพิ่มเติมเอาไว้แล้วจะได้ไม่เป็นความกังวลใจหรือไม่ทุกข์ใจในการเดินทางมากจนเกินไปค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ท่านสื่อสารให้ชัดถ้อยชัดคำค่ะหรือว่าพูดคุยกันให้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะเพราะการสื่อสารนั้นมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะก็จะคล้ายๆกันกับชาวราศีเมษค่ะคือท่านต้องระวังในเรื่องเงินเงินทองทองให้มากเป็นพิเศษนะคะท่านมีโอกาสที่จะเกิดรายจ่ายจรมากในช่วงนี้ค่ะซึ่งบางท่านอาจจะถึงขั้นขาดสภาพคล่องได้นะคะเพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายจรที่เข้ามาแบบกระทันหันหรือว่าในเรื่องของการนัดหมายเรื่องเงินเงินทองทองนั้นอาจไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดคิดค่ะซึ่งอาจจะมีเหตุให้ท่านสะดุดติดขัดหรือว่าต้องรอคอยหรือเรื่องเงินเงินทองทองที่คุยกันไว้ว่าจะต้องจ่ายในช่วงสัปดาห์นี้เขาอาจจะขอเลื่อนออกไปแล้วทำให้ท่านต้องสะดุดติดขัดในเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเสียรู้คนอื่นในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ในช่วงนี้หากเป็นไปได้ชาวราศีตุลก็ควรงดการเซ็นค้ำประกันนะคะหรือว่างดให้ผู้อื่นยืมเงินไปก่อนค่ะเพราะบางทีเมื่อท่านเซ็นค้ำประกันให้เขาในช่วงนี้นะคะแต่ว่าอาจจะไปเป็นผลกระทบในอนาคตข้างหน้าว่าท่านอาจจะต้องมาชดใช้หนี้สินให้กับคนที่ท่านเซ็นค้ำประกันให้ในวันข้างหน้าก็เป็นไปได้ค่ะหรือว่าให้ผู้อื่นยืมเงินในช่วงนี้นะคะเขาก็นัดหมายว่าจะคืนเมื่อนั่นเมื่อนี่แต่ท้ายที่สุดก็ไม่คืนหรือว่าเลื่อนระยะเวลาในการคืนออกไปซึ่งมันอาจจะทำให้ท่านขาดสภาพคล่องหรือเป็นปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองได้นั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นเจ้าภาพใหญ่จากอิทธิพลของจันทรุปราคาที่เกิดขึ้นในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ค่ะเช่นชาวราศีพิจิกนั้นอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจ รวมไปจนถึงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุให้ท่านเจ็บเนื้อเจ็บตัวในช่วงนี้ค่ะ ดังนั้นสำหรับชาวราศีพิจิกที่ทำงานอันเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรอุตสาหกรรมนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของของมีคมหรือของแหลมคมหรือว่าเกี่ยวข้องกับความร้อนเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวเอาไว้เป็นพิเศษค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นช่วงที่ท่านทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปอีกด้วยละค่ะก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็บุคคลที่อยู่รอบๆตัวเอาไว้ด้วยนะคะในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะหัวร้อนเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยมากเป็นพิเศษค่ะดังนั้นท่านระมัดระวังตัวหน่อยนะคะอย่าหัวร้อนแบบง่ายๆเพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีคนที่จ้องท่านอยู่แล้วก็พร้อมไขว้กับท่านอยู่ก็ได้พอท่านหัวร้อนขึ้นมานิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องที่ควรจะเล็กๆเนี่ยกลายเป็นลุกลามใหญ่โตได้ค่ะ แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนะคะเช่นอาจจะเป็นคนรักคู่ครองหรือว่าคนที่ทำเป็นหุ้นส่วนในการทำธุรกิจร่วมกันกับท่านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปากเสียงกันได้อีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับชาวราศีธนูนั้นถือว่าท่านรอดตัวค่ะ ท่านรอดตัวจากอิทธิพลของจันทรุปราคาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะยกเว้นแต่ว่าในเรือนราศีพิจิกและในเรือนราศีพฤษภในดวงกำเนิดของท่านมีดวงดาวตั้งรับอยู่ก็อาจจะต้องวุ่นวายไปตามความหมายของดวงดาวนะคะยกตัวอย่างเช่นหากท่านมีดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนะคะหากท่านมีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีพิจิกหรือว่าในเรือนราศีพฤษภก็อาจเป็นไปได้ค่ะว่าท่านอาจจะมีความยุ่งยากหรือว่าวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นต้นค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็ให้ระวังในเรื่องของบุตรบริวารระวังในเรื่องของการลงทุนระวังในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงนี้นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของโชคลาภและการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่ะรวมไปจนถึงระวังในเรื่องของการเสี่ยงโชครวมไปจนถึงการพนันขันต่อต่างๆนะคะในช่วงนี้หากชาวราศีมังกรจะไปลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงสูงๆหรือว่าไปเสี่ยงโชคไปเสี่ยงในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆก็ให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะเพราะช่วงนี้มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าที่จะได้นั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะก็ให้ระวังปัญหาจรทางด้านการงานค่ะซึ่งอาจจะมีเหตุสะดุดติดขัดสำหรับการงานของท่านนะคะหรือสำหรับบางท่านอาจจะหมายถึงมีงานหนักหรือมีงานมากเปรียบประดุจดั่งงานทับตัวท่านเลยทีเดียวค่ะจนทำให้ท่านแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ รวมไปจนถึงในเรื่องของบุคคลในครอบครัวเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นหรือสำหรับบางครอบครัวเนี่ยอาจมีเหตุในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นได้ค่ะ ร รวมไปจนถึงในเรื่องปัญหาความวุ่นวายปั่นป่วนต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นกับที่ดินที่ท่านได้ครอบครองหรือว่าเกิดขึ้นกับรถยนต์เป็นต้นค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะก็ให้ระวังในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศของท่านค่ะรวมไปจนถึงระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะอาจมีเหตุสะดุดติดขัดเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางบ่อยขึ้นรวมไปจนถึงในเรื่องของการติดต่อสื่อสารขอให้ชาวราศีมีนติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นให้ชัดถ้อยชัดคำนะคะเพราะในช่วงนี้เนี่ยอาจจะรวนเรในเรื่องของการสื่อสารแบบเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดหรือว่าในเรื่องของการพิมพ์นะคะขอให้ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนที่จะสื่อสารออกไปนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงเกี่ยวกับเจ้านายหรือว่าญาติผู้ใหญ่ค่ะซึ่งอาจหมายถึงการขัดแย้งกับบุคคลดังกล่าวนี้นะคะหรือว่าบุคคลดังกล่าวนี้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นแล้วอาจทำให้ท่านต้องเดือดเนื้อร้อนใจและอาจจะส่งผลกระทบอะไรบางอย่างกับท่านก็เป็นได้ค่ะ และตามความเชื่อนะคะอิทธิพลของจันทรุปราคานั้นก็ไม่ได้ส่งผลกระทบในเชิงร้ายหรือว่าไม่ได้ส่งผลกระทบในเชิงของความวุ่นวายเพียงเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลในเรื่องของความเข้มขลังโดยจันทรุปราคาในครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ซ้อนจันทร์ค่ะซึ่งวันจันทร์ซ้อนจันทร์นั้นก็หมายถึงวันจันทร์เพ็ญที่พระจันทร์นั้นสว่างที่สุดและตรงกับวันจันทร์นั่นเองค่ะซึ่งในบางปีนะคะก็จะเกิดขึ้นตรงกับวันขึ้น15ค่ำและอาจจะมีบางปีค่ะที่จะเกิดขึ้นตรงกับวันแรม1ค่ำค่ะก็ถือเป็นวันที่เข้มขลังมากๆนะคะและเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแบบบ่อยๆค่ะใน1ปีก็อาจจะมีเพียงแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นเองโดยฤกษ์แบบนี้นะคะถือว่าสายมูห้ามพลาดกันเลยล่ะค่ะเพราะเราเชื่อกันว่าฤกษ์วันจันทร์ซ้อนจันทร์ที่ได้เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาแบบในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นวันมหาฤกษ์มงคลที่ใช้สำหรับเสริมอำนาจมหาเสน่ห์ได้เป็นอย่างดีค่ะก็เหมาะสำหรับในการทำพิธีประเภทเสริมดวงด้านเมตตามหานิยมนะคะเช่นพิธีลงณต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลงณหน้าทองการลงสาลิกาลิ้นทองการสักอักขระเลขยันต์ต่างๆการอาบน้ำว่านการอาบน้ำเพ็ญรวมไปจนถึงการทำพิธีขอพรพระจันทร์เป็นต้นค่ะสำหรับพิธีการขอพรพระจันทร์นั้นนะคะเดี๋ยวอาจารย์กบจะนำมาแชร์ให้ในคลิปถัดไปค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านชอบนะคะอาจารย์กบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะและสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลยอาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะสวัสดีค่ะ